สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในป่านะครับ มาหาเห็ดครับ ได้ไหม โอ้ได้เนี่ย อุปกรณ์หาเห็ดครับ นี่ เจอแล้วครับ มางัดเร็ว ดอกสวยๆนะครับ นี่ ใส่ถัง หากันต่อนะครับ
มื้อนี้มื้อนี้ น้องสิพาไปนั่นไปนี่แล้วมันก็พามาเดิน แปะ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  อ้อมวงอ้อมโคกไหมไปนี่ ไปนู่น แล้วก็เดินกลับมา
มา สรุป ให้ดูเห็ด ให้ดูเห็ดนะครับ พอพอได้แกง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ